เจ็ดวันก่อนหน้านี้ หนึ่งคุณนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น สองคุณเบื่อ สามมีโทรศัพท์ดังขึ้นมา สี่คุณรับโทรศัพท์
พอดีว่าฉันเป็นทนายของย่าคุณคุณทำใจดีๆไว้นะครับ ย่าของคุณเสียแล้วแต่เธอทิ้งมรดกไว้ให้คุณเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่และที่ดิน คฤหาสน์หลังนั้นและที่ดินจะเป็นสมบัติของคุณทั้งหมด คุณยินดีจะรับมรดกไหม
ห้าคุณรับมรดก เจ็ดวันผ่านไป หกคุณเดินทางไปที่คฤหาสน์หลังนั้น พร้อมกับเพื่อนๆของคุณ เจ็ดคุณมาถึงที่คฤหาสน์ แปดคุณและเพื่อนเข้าไปในคฤหาสน์และคุณพบว่ามันกว้างมาก เก้าคุณกับเพื่อนๆจึงเดินสำรวจคฤหาสน์ สิบพวกคุณพบว่าที่นี่มันมีห้องมากมาย สิบเอ็ดเพื่อนคุณพบห้องใต้ดิน สิบสองเขาจึงลงไปสำรวจในห้องใต้ดิน สิบสามเขาพบประตูบานหนึ่งที่มันล็อกอยู่ สิบสี่เขาพยายามจะเปิดมันและเขาเปิดประตูได้สำเร็จ สิบห้าเขาพยายามที่จะดูว่าในห้องมืดๆนั้นมันมีอะไร สิบหกทันใดนั้นเองก็มีคนโผล่ออกมาและทำการฆ่าเพื่อนของคุณ
สิบเจ็ด ฆาตกรได้ออกมาแล้ว
สิบแปดคุณยังเดินสำรวจคฤหาสน์หลังนี้ไปเรื่อยๆ สิบเก้าคุณพบจดหมายของคุณย่าของคุณ ยี่สิบในจดหมายบอกว่าถ้าหลานได้อ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าย่าได้จากโลกนี้ไปแล้ว ย่าได้ทิ้งคฤหาสน์หลังนี้และที่ดินอีกมากมายไว้ให้หลานย่าขอให้หลานมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขและมีอีกหนึ่งอย่างที่หลานต้องรู้เอาไว้ในคฤหาสน์หลังนี้ที่ห้องใต้ดินมีลุงของหลานที่เป็นญาติคนสุดท้ายของหลานอาศัยอยู่ย่าขอให้หลานดูแลเขาด้วยถึงแม้ว่าเขาจะมีนิสัยที่ดุร้ายแต่เขาก็คือครอบครัวของเรา ยี่สิบเอ็ดมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมา ยี่สิบสองคุณวิ่งไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นและเห็นว่า
มีคนกำลังไล่ฆ่าเพื่อนของคุณ ยี่สิบสาม เขาเห็นคุณแล้ว ยี่สิบสี่ วิ่ง ยี่สิบห้า คุณหนีเข้ามาซ่อนในห้องน้ำ ยี่สิบหก ฆาตกรพยายามจะพังประตูเข้ามาหาคุณ ยี่สิบเจ็ด เขาเข้ามาได้แล้ว
รักษาให้หายเจ็บ
ยี่สิบแปด เขากำลังจะฆ่าคุณ ยี่สิบเก้า เขาเห็นรอยแผลเป็นของคุณ สามสิบ เขาจึงไม่ฆ่าคุณ